สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ สิบสอง นะคะ เดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ วันนี้นะคะมาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียวสำหรับสูตรนี้ก็จะเน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะคะน้องแอนก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกไลค์นะคะ ก็น่าเสียดายนะคะพี่ๆงวดที่แล้วนี้ให้เด่น สามกับศูนย์นะคะ แต่จับตัววิ่งรูดผิดนะคะ ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ สามไม่มานะคะพี่ๆน้องเอสให้เด่นที่สามกับศูนย์นะคะ ศูนย์มานะคะพี่ๆผลที่ออก ศูนย์มาบนมาล่างนะคะ น้องแอดก็เสียดายเนาะ จับตัววิ่งรูดผิดนะคะพี่ๆให้วิ่งรูดสามเขาไม่มานะคะ ถ้าท่านใดที่นำศูนย์นะคะไปรูดวิ่งเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ สามหลุดไป เด่นที่ศูนย์มาบนล่างนะคะ เพราะว่าผลที่ออกบนนี่เก้าศูนย์ห้านะคะ ส่วนล่างนี่มาศูนย์เก้านะคะ ในตารางเข้าไปที่ศูนย์เก้านะคะ แล้วก็ศูนย์ห้านะคะพี่ๆสามตัวแตกนะคะเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าโอ้โห มาบนล่างเลยนะคะพี่ๆเลขตารางเนาะเก้าศูนย์ห้านะคะ ยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะท่านใดที่จับคู่จับวินในเลขตารางแล้วก็นำศูนย์นะคะไปเป็นแนวทาง ก็เริ่มต้นนะคะ อาทิตย์ใหม่แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้จับ ตัววิ่งรูดถูกนะคะพี่ๆงวดนี้หลุดไปนะคะ ก็ย้ำเช่นเคยว่าเป็นเพียงนะคะ สูตรคำนวณมีเข้ามีหลุด ปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวมาตามเลยนะคะพี่ๆวันนี้เนาะ ศูนย์มาบนมาล่างเลยนะคะงวดที่แล้ว วันนี้นะคะ วันนี้ได้เด่นที่สี่ วันนี้ได้เด่นที่สี่นะคะ เด่นที่สี่แล้วก็ หนึ่งนะคะพี่ๆตัววิ่งตัวรูดวันนี้เน้น สี่นะคะพี่ๆวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ ส่วนท่านใดนะคะไม่ชอบสี่เอาหนึ่งนะคะไปพิจารณาได้นะคะพี่ๆงวดที่แล้วนั่นก็เสียดายนะคะจับวิ่งรูดผิด ส่วนท่านใดนะคะสนใจนะคะอยาก จะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ เดี๋ยวน้องเอสจะ วางนะคะพี่ๆวาง ไอ ดี ไลน์ นะคะให้ที่ชุมชนนะคะท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มเนาะ ก็ไปรับ ไอ ดี ไลน์ ที่ชุมชนได้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะตัวเน้น เด่นนะคะสี่กับหนึ่ง เน้นไปที่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่ศูนย์นะคะ แล้วก็ สี่หก สี่สามนะคะพี่ๆท่านใดชอบนะคะตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะในงวดของวันที่ สิบสอง นะคะพี่ๆขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะคะสำหรับลาวพัฒนาในวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะคลิปนี้โชคดีร่ำรวยสวัสดี